สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติ
ถ้าถอดชุดออกก็หล่อแมนเหมือนกันแหละ แต่ติดตรงถอดไม่ได้หมีควายสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอาหารหลักของหมีควายคือ ผลไม้น้ำผึ้งแมลงตัวอ่อนสัตว์เล็กๆ บางทีก็กินซากสัตว์มีฟันกรามแข็งแรงมากใช้บดเปลือกไม้หรือผลไม้แข็งได้สบาย หมีควายจัดเป็นหมีที่มีขนาดใหญ่จะแตกต่างจากหมีหมาตรงที่ขนาดและขนที่เรียบตรงยาวสีดำและมีหูยาวตัวเต็มวัยของหมีควายจะใหญ่เป็น2เท่าของหมีหมาอกมีแถบสีขาวอมเหลืองหม่นเป็นรูปตัววีแผ่ไปเกือบถึงรักแร้ปลายจมูกค่อนข้างดำเล็บเท้าโค้งยาวแหลมมักเดินด้วยส้นเท้าปากยาวมีหางสั้นปลายเท้ามีสีขาวหรือเหลืองประสาทตาและหูไม่ค่อยไวแต่ประสาทรับกลิ่นดีมากเนื่องจากมีโพรงจมูกที่ยาว ถิ่นอาศัยพบในเอเชียตะวันออกและใต้จากญี่ปุ่นไต้หวันไฮนานทิเบตเนปาลพม่าและไทยสำหรับประเทศไทยมีตามป่าดงดิบทั่วไป เชิญทุกท่านไปชมหมีควายที่สวนสัตว์เชียงใหม่
สิ่งก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้า